สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งพารวยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางมัดรวมห้าลาวเนาะพี่น้องจ๋า มัดรวมห้าลาวของวันที่สี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ อ่า ก่อนไปรับชมเนาะ เราก็จะมาดู ผลสรุปก่อนนะคะพี่น้องจ๋า อ่า มัดรวมห้าลาวนี้ก็คือลาวสตาร์นะคะ ลาวสตาร์ vip ลาว vip ลาวสามัคคี แล้วก็ลาวสามัคคี vip นะคะ อ่า รวมในคลิปเดียวเลยเนาะ ได้ห้าลาวเลยนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ส่วนมากก็จะเข้าทุกวันเนาะพี่น้องจ๋า อ่า ลาวสตาร์นะคะ ห้าสองหก ห้าสองหก ตารางเรามานะคะ ตารางเรามาทั้งสามตัวนะคะ สองหก แอดมีหกสองนะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้แตกสามตัวเนาะ อ่า แล้วก็ล่างนะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดเรามานะคะ แต่ว่า อ่า ตัวเจาะแอดหลุดไปเนาะ อันนี้ของสองหกนี่เด่นสองมานะคะ ส่วนลาวสามัคคีนะคะ เก้าห้าห้า ดูพี่น้องแอดให้สองสองกับเก้าเก้ามาห้าห้า อุ้ย ลาว ลาว vip ก่อนพี่น้อง แอดสรุปข้าม ลาว vip ตองสี่เถอะพี่น้องจ๋าสี่วันนี้แอดไม่มีนะคะ อาจรวมทั้งแปดสี่เนาะหลุดไปนะคะ ลาวสามัคคีเก้าห้าห้า เก้ามานะ แต่เก้ามาหลักร้อยแล้วก็ล่างศูนย์เก้าเนาะ ห้าห้าแอดก็หลุดไปนะคะ อ่ะ เด่นเก้าวิ่งรูดที่เก้านะคะ ตารางเราเก้ามานะคะ ศูนย์เก้าแอดมีเก้าศูนย์นะคะ พี่น้องจ๋า มีเก้าศูนย์ก็เข้าไปที่ตัวกลับเนาะ ส่วนลาวสามัคคีวีนะคะ สอง อ่ะ แปด สอง แปดนะคะ สอง ตัวเด่นมานะคะ ตารางมา สองแปด แอดไม่ได้จับดูพี่น้องจ๋า แอดไม่มี ส่วนล่าง เก้าแปด เนาะ เก้าแปด เข้าตรงๆตัวที่แอดชอบด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ส่วนลาวสตาร์วีนะคะ สี่ศูนย์หก นะคะ มีใครได้กลับหัวไหมเนาะ หกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ แต่ว่าตัวเจาะแอดก็หลุดไปเนาะ ไม่ได้เขียนไว้ให้นะคะ ส่วนล่าง สามเก้า นะคะ แอดมี เก้าสาม นะคะ แม่น้องจ๋า มี เก้าสาม เข้าที่ตัวกลับเนาะ อ่า สำหรับสายวิ่งสายรูด เก้า นะคะ เก้า มา สาม ลาวนะคะ พลาดแค่ลาว vip นะคะ งั้นเราแตก ห้า ลาวเลยนะคะ พี่น้องจ๋า เพราะว่าอันนี้ก็เข้าตารางเนาะ ตัววิ่งรูดก็มานะคะ อ่า ยังไงก็เป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยเด้อพี่น้องจ๋าของวันที่สี่นะคะ อ่า ของวันที่สี่ อ่า มาชมกันนะคะ อ่าก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋า มีตัวที่ชอบก็ค่อยตามนะคะนำไปพิจารณาดูก่อนเนาะเพราะว่าแอดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาตัวไหนนะคะ คำนวณออกมาแล้วก็นำมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี เลยนะคะอ่ะตารางเรากำลังวันเรามีสี่ สาม เจ็ด หก สอง หนึ่งนะคะ ส่วนตัวเด่นนะคะเด่นแอดให้ที่สามกับหก เด่นที่สามกับหกวิ่งรูดที่สามนะคะ สามก็จะมีสามหนึ่ง สามสอง สามแปด สามเก้านะคะ ส่วนหกเนาะ หกหนึ่ง หกสาม หกห้า หกเก้านะคะ อ่ะมาดูชุดกันเนาะพี่น้องจ๋าสำหรับแนวทางนะคะ อ่าชุดกันก็จะมีสี่หก เจ็ดสอง หนึ่งสี่นะคะ แล้วก็หกเจ็ดนะคะพี่น้องจ๋า อ่ามาดูกันเบิ้ลกันเนาะสำหรับการเบิ้ลนะคะก็คือสามสามนี่แหละค่ะตัวเด่นนี่แหละ สามสามกับหกหกเนาะการเบิ้ลไว้นะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดชอบนะคะพี่น้องจ๋าว่าจะมา ตรงกันกับพี่พี่ เอฟ ซี ชอบหรือเปล่านะคะวันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆอีกเนาะพี่น้องจ๋า เข้าทั้งห้าลาวเลยนะคะ ถ้าใครชอบสามตัวสามารถจับในตารางได้นะคะพี่น้องจ๋า อ่าสำหรับสามที่แอดชอบเนาะ แอดชอบสามสองกับสามแปดนะคะ ส่วนหกเนาะ อ่า หกห้ากับหกหนึ่งนะคะหกหนึ่งนี้ถ้าชอบเก้าหนึ่งก็กลับหัวด้วยนะคะหกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะสำหรับชุดกันนะคะ แอดชอบเจ็ดสองนะคะ แล้วก็หกเจ็ด อ่าส่วนการเบิ้ลก็ชอบทั้งสองตัวนะคะ อ่าจดไว้แคปไว้เพื่อนำไปเป็นแนวทางเนาะ อ่าสุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกคนเนาะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ